เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าวเดินทางมาถึงงวดที่ 23 แล้วนะคะสำหรับการจ่ายส่วนต่างข้าว งวดนี้มีข้าวเปลือกเหนียวราคาชดเชยแซงข้าวเปลือกเจ้านะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ พาณิชย์เคาะจ่ายส่วนต่างข้าวงวดที่ 23 ชดเชยข้าว 4 ชนิดนะคะข้าวเปลือกเหนียวพลิกกลับมารับชดเชยสูงสุดหลังราคายังไม่กระเตื้อง แซงแชมป์เก่านั่นก็คือข้าวเปลือกเจ้านะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 ได้อนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 งวดที่ 23 นะคะโดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 11 ถึง 17 มีนาคม 2565 จำนวน 4 ชนิดข้าวซึ่งก็จะมีข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าและข้าวเปลือกเหนียว การจ่ายส่วนต่างจะน้อยลงเพราะราคาข้าวปรับตัวสูงขึ้นยกเว้นข้าวเปลือกเหนียวส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิไม่ต้องจ่ายชดเชยแล้วเพราะสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวนะคะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจ่ายส่วนต่างข้าวงวดที่ 23 นะคะสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการจ่ายส่วนต่างงวดที่ 23 ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 12,100.95 บาทต่อตันชดเชยตันละ 1,899.05 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 1,805.13 บาทต่อตันชดเชยตันละ 194.87 บาทข้าวเปลือกเจ้าราคา 8,673.09 บาทต่อตันชดเชยตันละ 1,326.91 บาทและข้าวเปลือกเหนียวราคา 9,473.79 บาทต่อตันชดเชยตันละ 2,526.21 บาทนะคะเกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 23 สูงสุดดังนี้ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 30,384.80 บาทข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 4,871.75 บาทข้าวเปลือกเจ้า 4,507.30 บาท และข้าวเปลือกเหนียว 40,419.36 บาทนะคะ การจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ในปีที่ 3 ยังคงหลักการเช่นเดิม โดยธ.ก.ส.จะโอนเงินไปยังบัญชีของเกษตรกร ภายใน 3 วันหลังทำการจากที่ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับปี 1 และปี 2 นะคะ